เป็นไม้ศาลานะคะไม้สักทั้งหลังนะคะ เป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ นี่ วัด วิหารนะคะวิหารไม้สักทองนะคะ วัดอนันตารามตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปในวิหารนะคะ ปางมารวิชัยถ้ายายวันจำไม่ผิดนะคะ สวยงามมากนะคะ ลายลวดลายวิจิตร นะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาชมนะคะ ข้างหลังนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยนะคะเป็น ทั้งหลังเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านข้างนะคะ รอด้วยเด้อ นี่ก็คือเป็นไม้สักนะคะ เป็นวิหารไม้สักทองนะคะทั้งหลังนะคะ ที่ มีพระพุทธรูปนะคะคิดว่าเป็นปางมารวิชัยนะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะทุกคน นี่ก็เป็น ผู้ที่ก่อตั้งนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะ เป็นผู้ที่ก่อตั้งพ่อตะกา นันตาอูวงอนันต์นะคะ นี่นะคะพ่อตะกานันตาอูวงอนันต์ ทายาทผู้สร้างวัดอนันตารามนะคะสร้างเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะคะ นี่นะคะผู้ก่อตั้งนะคะ เราจะไปเดินชมข้างหลังกันนะคะ เนาะ มีอะไรบ้างนะคะเราไปชมกันนะคะ ของเก่าแก่นะคะโบราณสถานโบราณวัตถุ เยอะแยะนะคะ ว้าว ว้าว สวยงามนะคะของเก่าแก่ โบราณนะคะ เยอะมากนะคะ ของโบราณเนาะแก้วเนาะ เนาะ อืมไหโบราณ เนาะแก้วเนาะ ของโบราณทั้งนั้น ถ่ายสองอันเวียนหัว อืม ดูวัตถุโบราณนะคะ
ย้ายไปหมอ
ฮะ ยังนะ
หมอเข้า
อืม นี่นี่นี่